วันนี้มาซัด บี เอ็ม M4 นะครับ DTM นะ คันนี้แต่งมาแล้วเนี่ย แค่สอง step เองนะฮะ ยี่สิบแปด step นี่แต่งไปแค่สองเองนะ ดูแต่งอะไรไปมั่ง แต่งแค่ driveline นะ แต่งแค่เกียร์ฮะ step แรกแล้วก็ body lightweight นะฮะ step แรกนะฮะ ที่เหลือไม่ได้แต่งอะไรเลย นะฮะ ความสมบูรณ์ของเครื่องมาดูซิ อ่า โอเค ไปครับ race เลยครับ ตรงนี้จะให้ดูในส่วนของวิวหน้ารถก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมา ดูในส่วนของ cockpit นะฮะ หรือว่า onboard นะฮะ โอ้ เจอเบนซ์ด้วย รอดไหมเนี่ย อ่ะ ไปกันครับ พี่ปีเตอร์นะฮะ วันนี้เจอพี่เตอร์ พี่ปีเตอร์นะฮะ นี่ฮะ เบียดเขาเลยครับ นะฮะ สาดออกไปเลยฮะ นี่เป็น trick นะฮะ ที่จะทำให้เราชนะนะครับ นี่เป็น trick เลยนะฮะ ตบออกไปเลยนะฮะ อ่า ที่เหลือก็เข้า แข่งตามสไตล์เราฮะ ขับตามสไตล์เราเลยฮะ หรือจะวิ่งตามลายก็ได้ฮะ แต่ว่าเบื้องต้นแล้วก็ หากเราฉีกเข้ามาเนี่ย เยอะขนาดนี้ก็ถือว่า ไม่น่าจะมีปัญหานะฮะ สำคัญแค่โค้งแรกอะนะ โค้งแรกเราต้องฉีกนะฮะ แล้วก็ดันเขาออกไปเลยนะฮะ เอ็ม โฟร์ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ อัตราเร่งใช้ได้นะฮะ ดีกว่า Mercedes-Benz ตัว เอ่อ E-Class นะฮะ ไม่ใช่ E ดิ C นะฮะ ซี หกสาม นะฮะ DTM นะ อ้าว สาดเข้าไปนะฮะ ดูลายนะฮะ ลายนี้ผมจะไม่เหมือน ในเกมนะฮะ นี่จะเป็นลายของผมเองนะ เย้ ชนะแล้วนะฮะ ดูเวลาต่อรอบมั่งนะ รับรางวัลก่อนนะ ดูเวลาต่อรอบบ้างนะฮะ ได้เท่าไหร่นะฮะ เวลาต่อรอบก็นาทีสามแปด อ่ะ ไปดู replay กันนะฮะ ตัวนี้จะเป็น onboard นะครับ หรือว่า ใน cockpit นั่นเองนะฮะ อ่า เป็นไง onboard นะฮะ ล้ำไหมฮะ อ่า คาร์บอนทั้งนั้นเลยนะฮะ ข้างในรถเห็นไหม สังเกตดูพวงมาลัยดิ เห็นไหม พวงมาลัยแบบไม่เต็มวงนะฮะ เห็นไหมฮะ มีแค่เหมือนจอยสติ๊กอ่ะ อ่า พวงมาลัยเหมือนจอยสติ๊กเลย เห็นไหม ล้ำมากนะ มี roll bar ด้วยนะฮะ คาร์บอนทั้งลำนะฮะ คันนี้ อ่า พี่ปีเตอร์ก็พยายามเบียดเข้ามานะฮะ ดูจากกระจกหลังเห็นไหมฮะ อ่า มองกระจกหลังนะฮะ เอามาละ มาละ อ่า อ่า สบายแล้วฮะ ใกล้เข้า เส้นชัยแล้วฮะ โค้งสุดท้ายแล้ว อ่ะ อ่า สุดท้ายแล้ว สาดเข้าไป เมื่อกี้ oversteer นะฮะ ถูกปัด โอเคนะฮะ ก็คลิปนี้หวังว่าน้องๆจะได้รับ อ่า ทริคใหม่ๆนะฮะ ในการแข่งนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ การควบ บี เอ็ม นะฮะ ดับเบิลยู นะฮะ เอ็ม โฟร์ อืม ส่วนจะเป็นสนามไหนนะฮะ รถคันไหนต่อไปก็ฝากช่วยติดตามด้วยแล้วกันนะฮะ หรือบอกนะฮะ เมื่อกี้เป็นสนาม Hockenhiemring นะฮะ ที่เยอรมันนะฮะ โอเค คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ ไปเก็บเหรียญก่อนนะครับ คลิปหน้าค่อยว่ากัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็กด Subscribe นะฮะ ขอบคุณครับ